เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับ เอกกี้ซียู วิ่งตามนะครับเพื่อนๆมานะครับ เรียกว่าไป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  นะครับถามว่าไปไหนก็ไม่บอกนะครับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ขับรถเลยเรามาเฉยเลยนะครับเมื่อกี้เอกกี้รถสวนอยู่นะครับ ก็เลยต้องมาดูว่า เขาจะให้ไปไหนยังไงอะไรนะครับนะ ไม่รอไม่จอดรับเราด้วยนะปล่อยให้เราเดินมาอีกเนาะ <laughs> นะครับตอนนี้เอกกี้ซียูนะครับตามดูก่อนว่า เรียกค่อยไปไหนคืออะไรยังไงไปไปคืออะไร
นี่เขามาเซ็นน้ำมันเมียเจ้า
ใคร
นี่ไงมีอยู่คนเดียวแหละเจ้าเดียวแหละ
โอ้
มาเซ็นน้ำมัน
เอาไม่เป็นไร
เจ้ารำคาญหรือเปล่าน่ะ
พาพาคอยมาเซ็นน้ำมัน
จะคอเลย
เจ้าไม่รำคาญเหรอมาเซ็นตลอดเลย
เออ
ลำคาญยังไงไม่รู้ไม่รู้จะทำไงแล้ว
ใช่มันก็เป็นใหญ่ไง
มันรำคาญมันก็ไอ้นี่ไม่ได้
เจ้าฟังนะมา
เออ
นี่แหละ
ร้านเจ้าทีไรนะอ้างแต่แบงค์ใหญ่ตลอด
เนาะ
ไม่ใช่ผม
คือถ้าเป็นไปได้เจ้าอยากจะตัดญาติแล้วเนี่ยนี่ดูจากทรงแล้วนี่
ไม่ใช่หรอกผมก็รู้อยู่น้องนุ่งเขาไม่มีทอนลูกค้าเพิ่งมาทำไงล่ะใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก อืมใช่
อ่า
ใช่ครับ
ไหนแบงค์ใหญ่
เข้าใจอยู่
ตาม
มาดูกันดิแบงค์ใหญ่
เขารู้ เขารู้ดีเออใช่ผมมากกว่านี้ผมพูดมากกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเถอะผมมีแบงค์ใหญ่จบ
ครับ ครับครับครับมีแบงค์ใหญ่
อืม
มีแบงค์
ค่อย
คือจบ
ใหญ่นะ
รำคาญแล้วเจ้า
เขารู้อยู่
ครับ
น่ะ
นะครับผมเอ็ดในกับ
แบงค์ใหญ่
หา
ก็ไม่รู้หรอก
คราวหน้าก็เอาสมุดมาด้วยจะได้จดชื่อเพราะมันเต็มแล้วของเนี้ยเล่มเนี้ยนะชื่อพี่
ไอ้ยา
อย่าพูดถึงแรงเขาได้ยิน
นี่เนี่ยที่ กำลังกำลังจดอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าประจานนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟ้องเราได้นะเนี่ยทวงหนี้กลางอากาศนี่
ไอ้ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ
เรายังไม่ได้เอ่ยชื่อใช่ไหม
มีเพราะว่า
นะครับ
ถ้ามีก็ไม่รู้แหละมีก็ไปดูก่อน
โอ้ตายเลย
เพราะว่าคนนี้จริงๆไม่น่าจะเขียนสมุดเดียวกันกับคนอื่น
ฮะ
ไม่ใช่ผมผม
ใช่ไหม
น่าจะเป็นเล่มของเขาต่าง
เล่มต่างหากเลยเนาะ
อันนี้เป็น
หากเลย
เอาแบบเล่มใหญ่เลยเนาะ
นี่แรกใช่ไหม
เล่มใหญ่ของเขาเลย
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะสั่งซื้อกระดานดำ
เออนะ
ผมไม่มีนี่นะผมมี
แปะไว้นี่เลย
ใช่ไหมล่ะ
เราขึ้นบัญชีดำเลย
แล้วก็เขียน
บ้านเอซี
<laughs> เขียนชื่อพี่เข้าไปเลย
ผมก็เกรงใจเขาเบงเบงใหญ่เขาทอนลูกค้าคือ
นะครับ เอาแบงค์ใหญ่ เอาเอาเมื่อกี้เอา power bank ผมไปแล้วทำไมไม่คืน
เออผมชาร์จได้แล้วเดี๋ยวผมคืนให้
โอเค
เออนะ
แล้วแล้วยังไงไปไหนกันคืออะไรนี่ครับ
เออ ตัดตัดสำคัญไง
ไปตัดความรำคาญ
ไปสวนมะขามเทศสวัสดีค่
เหรอ
นะเอาไปครับนั่นน่ะเออนะครับผม
ะ
เอกกี้เขาน่ารักนะครับเห็นหน้าไหวเลยอ้าวอย่าทำงั้นสิเอกกี้เออเกรงใจผมบ้าง
นะ
เออนะครับผม
ไปหาดอกกระเจียวเหรอ
เออไปเถอะรำคาญไม่ใช่จะไปหาหรอกแต่รำคาญ
รำคาญใคร
แต่เช้าแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาชุดจะพูดอะไร
รำคาญค่อย
รำคาญเออ
เออ
อืม
อยู่ข้างหู
เจ้า
นะเอ็นว่าผมเอ็นนายยังรำคาญนะผัวแซ่บยังรำคาญเลยนะ
พี่เอกพี่เอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยพาไปหาคอนเทนต์รำคาญค่อยมีที่ไหน
มันไม่ใช่คอนเทนต์คอนเทนต์เข้าใจคอนเทนต์จะอยู่แต่ก็
เจ้าอย่ารำคาญตามเขานะ
เออ
เออเห็นไหมน่ะ
ไม่พี่พี่ไม่ว่าอะไรหรอก
พูดไม่ออกเออ
เอาลูก
เราเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นหลักเรา
เจ้าอย่า
รำคาญนะ พูดเลยรำคาญไง
รำคาญเลย เดี๋ยวเตรียมนงเตรียมน้ำก่อน เจ้ามีขวดน้ำยัง
เออค่อยไม่ให้กินเด้อ
นะคือคุณคันนะผมเรียกกลับไปนะคุณคันนะ
ฮะ
คุณคันเลย
คนละคันเลยเหรอ
เออผมเรียกกลับนู่นเหมือนกันส่งไป
เอาไปป่าไหนนี่ถามก่อน
ไปละทางจอด ตรงไฟไหม้ก่อนดูไอ้ดอกกระเจียวก่อน
ดอกกระเจียวผมไปดูเมื่อวานเห็นอยู่
ไป
ไปดูในคลิป
เอาตายเลย
ผมได้สี่ห้าดอก
ไปเอารถ
ไปไปเดี๋ยว
ไปจริงเลย
เอา <laughs> เดี๋ยวขอเตรียมน้ำก่อนนะเตรียมน้ำก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหิวเนาะนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ
ใช่ไหม
พี่ไปก่อนนะจ๊ะหนูจ๋าบ๊ายบายจ้านี่
พี่ไปหาตังค์ก็บอกแบบนี้
เอาจ้ะไป
อ๋อไม่ทันเนาะ
ไม่ทันไม่ต้องหรอกคุณไม่ได้กินผมหรอก
โอ้ไปแค่นี้ก็จุ๊บๆนะคุณหนูจ๋า
นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะเอกกี้ซียูนะครับนะ ก็จะนะครับ ไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกงขายาวก่อน
ทีนี้ก็ล่ำลาเมียอย่างดิบดี
อ้าวผม
เหมือนจะไปเป็นสิบวันเลย
สิบวัน แต่สิบวันลาหนักกว่านี้ นะครับเดี๋ยวเอกกี้ซียูนะครับจะ
พาพี่เอกไปถ่ายคลิปในที
เตรียม
ก็อยู่บ้านเฉยๆโอ้เย็น
อ้าวเดี๋ยวเย็นนี้ต้องมา
ก็ไม่ได้ไม่ได้มันวันพระ
ไม่เป็นไรโอ้เออ
พักก่อนก็ได้นะ
จริงๆแล้วอ่ะเราก็หาเลี้ยงชีพมันก็ไม่ได้บุงได้บาปหรอกถ้าเราไม่ได้ฆ่าแบบเล่นๆงั้นวันเดี๋ยวก็พูดเดี๋ยวก็ดราม่าเราหาอยู่หากิน
เนาะ เออ
วันไหนมันก็ไม่ใช่เรื่องแต่ถ้าเราแบบฆ่าแบบเล่นๆอย่างนั้นมันก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ไม่สมควร
อันนี้กุ้งมันไม่เป็นไรหรอก
หาหากุ้ง
อืมหาปูหาปลาแล้วก็นะถ้าเลี้ยงได้ก็เลี้ยงแต่
แต่แล้ว พี่บ่าวถ้าไปคุยกับพี่บ่าวเขาพูดแบบนี้
เราต้องหาอยู่หากินไง เดี๋ยวอีกกี้ซียูขออนุญาตเปลี่ยนเกงขายาวก่อน เอฟ ซี นะครับ
ทำไมรถ
รถจะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอเคครับผม เอฟ ซี นะครับตอนนี้เปลี่ยนกางเกงเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เราก็จะเดินทางนะครับ ไป ออกไปหาอยู่หากินกันนะครับตามภาษา ทีมงานของพวกเรานะครับนะไปไปลูกพี่ นะครับ ทำแบบว่านะครับหาอยู่หากินด้วยนะครับถ่ายคลิปไปด้วยนะครับนะก็ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับตอนนี้ลูกชายเอกกี้ซียูก็ อ่ารถสวนให้ ครับผมเอาให้เรียบร้อยเด้อ bye bye นะครับลูกกับหลานเนาะเขาก็อยู่ตรงนี้นะโอเคครับผม นะครับเอกกี้ซียูนะครับก็ขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ